8 เหรียญนะคะ เราจะทำการแลกเป็นอารัมมิโกะแล้วกัน มากดแลกไป ยืนยันนะคะ นี่ไม่ต้องคิดเยอะเลยอารัมมิโกะสวยๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าได้ skin มาในราคาถูกเยอะมากนะสำหรับใครที่อยากรู้เคล็ดลับ skin ราคาถูกก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเป็นวัยรุ่น ROV กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาอยู่กับวงแหวนเวทมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นวงแหวนเวทนะคะ แสงปะทะความมืดเพียง 30 คูปองสะสมปีกนางฟ้านะคะ แลกในรางวัลในร้านค้านะคะ 4 พฤษภาจนถึงวันที่ 10 พฤษภานะคะ คลิปนี้มาทำการรีวิวกิจกรรมให้ดูนะคะ เช่นกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เดินทางไปสู่ 70,000 sub ด้วยกันนะคะ วันนี้จะมีวงแหวนเวทแสงปะทะความมืดใช่ไหมใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย แล้วก็จะมีกล่อง skin ถาวร 100% นะคะ เปิดเพื่อรับ 1 skin ที่ยังไม่มีก็ 4-10 เหมือนกันนะคะ 79 คูปอง เดี๋ยวเรามาพูดถึงแพ็คนี้นะ จากใจคนรีวิว ROV นะคะ คือแพ็คนี้ก็โอเคนะคะ ราคาน่ารัก คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ก็พอได้อยู่นะ คือเราขาดแค่ skin ตัวซูก้านะคะ กับตัวแม็กเราก็จะมาทำการ <laughs> สุ่มนะคะทุกคน ไม่ได้สุ่มกล่องนะ จะมาสุ่มวงแหวนเวทให้ดูกันนะคะว่า จะออกง่ายไหมหรือว่าจะออกยากนะคะเดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยมี skin อารัมนะคะ เป็นอารัมตัวอะไรเนี่ย อารัมระดับ esteem เลยอ่ะทุกคน เราว่าต้องราคาแรงมากแน่นอนเลยกับอารัม esteem นะคะ นี่โอ้โหดูดิ แรงชัวร์มาถัดมานะคะ มีแต่ skin ตึงๆเท่านั้นเลยลาเรียว esteem โอเคค่ะ ไม่ต้องดูเยอะนะ ต่อไปเป็นตัวรูกนะคะรูกหรือว่าอะไรหรือว่าถ้าตัวรูกแหละ หรือว่าลูกี้ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ เป็น limited ส้มนะ คือจริงๆก็แผ่นนี้คนเล่นเยอะมาก ต่อถัดมานะคะ จะเป็นตัว วอร์คาร์นะคะ limited ส้ม ถัดมา สกินที่อยากได้ที่สุดนะคะ คือสกินตัวบอดัม limited นะ คือแต่กิจกรรมอื่นนะคะ มาคือราคาประมาณ 99 นะคะ ไม่เกินนี้นะ กับตัวบอดัมนะคะ ถัดมาเป็นวีล่านะคะ limited ส้มเหมือนกัน ถัดมานาคอสนะคะ AIC 2018 โอเคค่ะ ตึงๆ ทั้งนั้นเลย ชีนะ เป็นสกินระดับอะไรเนี่ย limited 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 ส้ม เอ้ย ปีกนางฟ้านะคะ เหมือนเดิม เพิ่มเติมนั่นแหละ 20 สูงสุดคือ 20 ชิ้นนะ ใช้เท่าไหร่ในการแลกคือสกิน esteem ใช้ 38 นะคะ เดี๋ยวจะคำนวณราคาที่ต้องจ่ายที่ท้ายคลิปให้นะคะ แล้วก็มาดูวิธีการว่าสุ่มอย่างไรให้มันคุ้ม หรือว่าใครจะเก็บคูปองไว้เล่นสกินใหม่ก็ได้นะคะ เป็นสกินตัวเอเลนดอร์กับเตี๋ยวเซียนนะ เป็นสกินเซรามูนซึ่งยังไม่เข้าไทยเลย เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเข้า อีกประมาณ 2-3 วันแหละ น่าจะเข้าไทยครบนะคะ ประมาณนี้ ไม่ได้การันตีอะไรขนาดนั้นนะ มา กดมาตรงนี้ก่อนนะคะ เรามาซื้อไอเทมคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยนะคะ 25 ชิ้นนะคะ แบบลดราคาเหลือ 75 คูปอง กดเปิดไป ปุ๊บนี่มาแล้ว มากดตรงลอตเตอรี่นะคะ วงแหวนเวท ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน ออกยากปะเนี่ย สกินถาวรนะคะ 0.95 ปีกนางฟ้านะคะ 74.05 อิโมจิเอฟเฟกต์ชิ้นส่วนรู้นะคะ อยู่ที่ 25% ซึ่งการสุ่มนะคะ คือ 5 ครั้งจะอยู่ที่ 30 คูปองใช่ปะล่ะ แล้วก็ใช่เปล่า ประมาณ การสุ่มอยู่ 5 ครั้งนะคะ อยู่ที่ 30 คูปอง ก็คือ 5 คัมภีร์เนี่ย 30 คูปอง ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่ที่ 74.05 เดี๋ยวจะคำนวณนะคะ ซึ่งหลักการคาดคะเนก็คือสุ่ม 5 ครั้ง ก็จะได้สะสมปีกนางฟ้าเนี่ย อาจจะได้ 4 ชิ้นนะคะ ประมาณนี้นะ มานะคะทุกคน เดี๋ยวเราทำการลองสุ่มให้ดูนะว่าวงแหวนเวทนี้เนี่ยจะออกยากหรือออกง่าย จริงๆเราตั้งใจว่าจะเก็บคัมภีร์เนี่ยนะไปสุ่มสกินที่มันตึงๆใช่ปะอยากได้ไวโอเลตลูกชิ้นมากเลยอะไวโอเลตอีตีมาทุกคน คือ บอดัมนะคะ ใช้อยู่ 13 ชิ้นไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะ เราว่าน่าจะออกง่ายอยู่แหละมา ถ้ามันขนาดนี้ละ มาทำการสุ่มไปเลยนะคะ ทีเดียว 5 ครั้ง ทำการวาดยันนะคะ ตามสไตล์DREAM MEE มา ปึ๊บมานะคะทุกคน เราวาดยันละ แล้วเราจะได้เป็นอะไรเนี่ย จะได้กี่ชิ้นเอ่ย เอ้ย ได้มาทั้งหมด 4 5 ได้มาทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ตอนนี้ หมดไป 150 คูปอง <laughs> บอกไปเลยนะว่าไม่คุ้มนะคะ ถ้าจะคุ้มอ่ะ ให้สุ่มสกิน esteem นะคะ มาทำการสุ่มไปอีก 25 ครั้งนะคะ มาวาดแบบรวดเร็ววะ เราจะได้เป็นอะไรล่ะ จะได้เป็น เฮ้ย ได้มาอีก 4 ชิ้นนะคะ เราบอกละตามหลักการที่เราคำนวณนะ คือทุกๆการสุ่ม 5 ครั้งเนี่ย เหรียญจะออกอยู่ 4 นะคะ ซึ่งมีราคาในใจ เป็นราคาที่ 10 ชิ้นแรกอะไรได้บ้าง ยังแลกอะไรไม่ได้นะคะ ยังขาดอีก 3 ชิ้นมาขั้นต่ำนะคะ มาวงแหวนเวท มายาวๆนะคะทุกคน ประมาณตอนนี้มี270คัมภีร์อ่ะไม่รู้จะได้ skin ตึงๆไหม เฮ้ยโอ้ยอันนี้ออกมา5ครั้งเลยอ่ะ โอเคค่ะไหนๆเราก็จะสุ่มจนคัมภีร์หมดแล้วกันมา ไว้เราเข้าไปเก็บกิจกรรมหน้านะ เพราะว่าจะได้แลก esteem ไปด้วย มาเฮ้ยได้มาทั้งหมดอีก5 6 7 7ชิ้นนะคะตอนนี้ได้มาทั้งหมด22ชิ้นเอ้ยมาดิเอ้ยมาว่ะ มาว่ะมาว่ะมาว่ะ มาว่ะเอ้ยเอ้ยมาเอ้ยได้เป็น เฮ้ยได้มาอีกนะคะ อีก6ชิ้นอ่ะตอนนี้มีอยู่28ชิ้นเดี๋ยวเราจะสุ่มให้มันแลกได้เป็น skin ระดับ esteem นะคะทุกคน คือเราจะบอกเคล็ดลับการหาคัมภีร์ขั้นสูงแบบราคาถูกนะ คือมันจะมีวงแหวนเวทหลายวงแหวนเวทนะที่เราไม่ได้ทำคลิปกิจกรรม RV รีวิวอะไรไปอย่างนี้นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะสุ่มนะ เพราะว่า skin มันแบบไม่ touch นะคะ เราก็เลยซื้อคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยแบบลดราคาเก็บไว้นะคะ และกับบวกจากวอลพาที่ได้ฟรีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็เลยแบบดูแบบได้เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ มา สุ่มไปอีกนะคะ25ครั้ง ไปแบบรวดเร็ว ไป เอ้ย อีก5ครั้ง25คัมภีร์จะได้เป็นราคาจะน่ารักเปล่าเนี่ย เอ้ย ได้มาอีก4ชิ้นนะคะ เหมือนมันจะวนๆๆตอนนี้มีอยู่32นะคะ ยังขาดอีก38โอเคค่ะ เราจะมาสุ่มอีก1ครั้งนะคะ จะได้เป็น มา เอ้ย อีก5ครั้งนะคะ เราคิดว่าน่าจะออกแหละ ไปแบบรวดเร็ว เอ้ย ได้มาอีก3ชิ้นนะ คือตอนนี้มีอยู่35นะคะ คือเกมปั่นละ เกมเริ่มปั่นแล้วนะคะ คือเขารู้ไงว่าเราจะใกล้จะครบแล้วไง มาไปแบบรวดเร็ว ขาดอีก3ชิ้นนะ ออกยัง เฮ้ย มาอีก1ชิ้นนะ มา จะสุ่มทีละครั้งเอาแล้วนะ เฮ้ย ได้รองเท้านะคะ อีก2ชิ้นเท่านั้น 270คัมภีร์นี่คือจะหมดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ได้รูนว่ะทุกคน ไป มา ชิ้นสุดท้ายนะคะ แบบรวดเร็ว ได้รูนอะ คัมภีร์เหลือๆ เอามาดิ มาดิ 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 โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้กันไปที่เรียบร้อยแล้ว ได้มาทั้งหมด 38 เหรียญนะคะ เราจะทำการแลกเป็นอารัมมิโกะแล้วกัน มากดแลกไป ยืนยันนะคะ นี่ไม่ต้องคิดเยอะเลยอารัมมิโกะ สวยๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าได้ skin มาในราคาถูกเยอะมากนะ สำหรับใครที่อยากรู้เคล็ดลับ skin ราคาถูกก็กดติดตามช่องเราไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับเรื่อยๆนะ ประมาณนี้ เอ้ย นี่ คือ อุ้ยได้กรอบด้วยนะคะ หมดไปทั้งหมดประมาณ ตอนนี้เหลือคัมภีร์เท่าไหร่เนี่ย รัสซาเรสเตระ65 หมดไปประมาณเกือบ200กว่าคัมภีร์นะคะ ซึ่ง 200 กว่าคัมภีร์เนี่ย คือเราคำนวณราคาแบบ มาตรฐานมาแล้วนะว่าสำหรับใครที่อยากได้ skin ระดับ esteem แบบเรานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,200 คูปองนะคะ ไม่น่าเกินนี้แน่นอน ประมาณ 1,200 นะทุกคน ถ้าอันนี้คือคำนวณแบบ แค่คำนวณคัมภีร์แล้วก็ราคาเต็มนะ ไม่รวมกับลดอะไรประมาณนี้อีกนะคะ ถ้ามีลดอะไรเงี้ยน่าจะได้เยอะอยู่นะ น่าจะแบบไม่น่าเกิน 1,200 นะคะสำหรับ esteem การันตีนะคะว่าออกง่ายอยู่ ก็ออกง่ายก็ปกติตามวงแหวนเวทนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะกับ skin อารามิโกะเดี๋ยวมาดู skin อารัมมิโกะให้ดูนะคะ คงไม่ต้องรีวิวแล้วแหละ ทุกคนก็คงจะรู้อะว่าอารัม esteem คือตัวอารัมอะเราไม่ค่อยมี skin ตึงๆเลยเว้ย เอาขาดแค่ skin เดียวอะเฮ้ยขาดแค่ skin ไทย skin เดียว <laughs> มานี่นะคะเป็นอารามมิโกะนะคะ Dark Side มา ประมาณนี้ได้กรอบด้วยสวยมากนะคะ กับระดับ esteem เราแนะนำนะว่าสำหรับใครอยากสุ่มวงแหวนอะไรเงี้ยให้เอา skin ที่มันแบบสุดๆไปเลยแบบเก็บคัมภีร์เยอะๆทีเดียวแล้วก็แบบสุ่มสุดๆแบบเรานะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากชอบช่วยกันกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมอะไรต่างๆนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาไว้ stream เกมให้ดูกันนะคะ คือแรงตกมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ